หัวหอมใหญ่อาดเบิ่งครับพี่น้อง ตอนซ้อนไหล นะครับ เป็นแถวนะครับมันจะปลูกอยู่หกแถวครับสำหรับ ร่องหนึ่งครับเบิ่งครับ ต้นซ้อนบ่ครับพี่น้องหัวหอมใหญ่ อืม เดี๋ยวพ่อหัวใหญ่เดี๋ยวพาพี่พ่อน้องเบิ่ง มันก็มีอยู่ครับนี่ครับคือยังหัวนี่ครับผมว่ามันเกือบเครื่องโลได้ครับใหญ่แห้งอีหลีสามหัวนี่ นะครับหัวไหนอีกครับ เป็นไงบ่าวเอ็ม
โอ้หนาวปะ
หนาว
สี่ห้าองศา
สี่ห้าองศาวันนี้
มือแข็งหมดแล้ว
มือแข็งหมดแล้วครับพี่น้องสี่ห้าองศา ตอนเช้าๆจังหลายพี่น้อง เข้างานหกโมง จังหลายครับนี่ปลาหอมครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามาชมปลาหอมประเทศอิสราเอลครับ ประมาณร้อยกว่าไร่นะครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องปลาหอมทั้งนั้นครับพี่น้องเป็นหอมขาวครับพี่น้อง หอมขาวครับ สุดลูกหูลูกตาบัดนี้สุดร่องท่านี้ก็จะย่างกลับครับพี่น้องครับครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางก็พามาชมปลาหอมครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นผักกาดธรรมชาตินะครับพี่น้องผักกาดธรรมชาติ ดอกเหลืองอลามงามอีหลีครับพี่น้อง ดอกงามแต่ว่าก็กินได้คือกันครับพี่น้อง กินได้ครับคล้ายๆผักกาดหินบ้านเฮานะครับตาก่อนๆน้อยโคกกลางเคย เอาไปถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมอยู่ครับ สมัยแท็กก่อนครับพี่น้องครับแรงงานไทยเราวันนี้ฝนตกก็มา ทำหอมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าหยุดหลายมือแล้วพี่น้องฝนตกหยุดหลายมือจำเป็นต้องเฮ็ด ข้างในก็จะบ่ค่อยมีหญ้าดอกครับพี่น้องแต่ว่ารอบๆนี้หญ้าจะหลายจังหน่อยเพราะว่าเพิ่นจะบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าครับจะปล่อยไว้ก่อน หอมนี่ใกล้จะถอนแล้วครับพี่น้องหอมนี่ใกล้จะถอนแล้วนะครับ หอมหัวใหญ่ครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวครับพี่น้องแต่ละร่องเพิ่นปลูกหอมหัวใหญ่ ครับพี่น้องเบิ่งครับเป็นตอนซ้อนครับหัวหอม ใหญ่ครับอีหลีนะครับบ่ได้เว้าเล่นนะครับหัวใหญ่ครับ ครับ ถ้าต้นไหนห่างๆนี่แห้งหัวใหญ่พี่น้อง ต้นที่ห่างๆกันนี่หัวใหญ่แห้ง ครับ แต่ว่าต้นไหนที่ว่ามันทีๆมันก็จะ หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเพราะว่ามันแหย่กันพี่น้องครับ เป็นหอมปลูกเมล็ดนะครับ ตรงนี้หยอดเมล็ดครับพี่น้อง ก็ใช้ระยะเวลาอยู่หกเดือนครับพี่น้อง จากการที่ว่าหยอดเมล็ดแล้วก็จะมาเก็บเกี่ยวนะครับใช้เวลาอยู่หกเดือน นะครับ เดี๋ยวจะพาชมว่ามื้อนี้น้อยโคกกลางมาเฮ็ดหยังครับพี่น้องเนี่ย สำหรับตัวนี้หกร่องครับพี่น้อง หกร่องเพิ่นจะวางน้ำหอมนี่เพิ่นจะใส่น้ำเป็นระบบน้ำหัวสปริงเกอร์ครับพี่น้อง หัวสปริงเกอร์นะครับ ก็มาถอดออกครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ ถอดออก ถอดออกเพื่อที่ว่าเพิ่นจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งครับเป็นตอนซ้อนบ่ครับ หัวหอม หอมใหญ่ บางหน่วยไอ้บางหัวนี่ครับพี่น้องผมว่าแม่นไอ้ ว่าแม่นหัวละโลก็มีครับพี่น้องหัวละโล นะครับใหญ่แห้งอีหลีสำหรับหอมปลานี่ครับ ใช้เวลาปลูกอยู่หกเดือนนี่ครับพี่น้องถ้าเพิ่นติดกันเกินไปเพิ่นก็จะบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นหยอดเมล็ดนะครับนี่ครับสี่หัวก็จะเป็นจุ่มมันก็จะบ่ค่อยใหญ่มันแหย่กันครับ เบิ่งเดียวๆครับพี่น้องถ้าอยู่หัวเดียวเดียวๆนี่ครับเบิ่งครับพี่น้อง หัวเดียวเดียวเดียว ใหญ่แห้งครับเบิ่ง แต่เพิ่นบ่ค่อยติดนะครับพี่น้องมีแต่หัวใหญ่เลยพี่น้อง ครับ เบิ่งตัวนี้แห้งเป็นตอนซ้อนหลายครับ ครับจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่ใหญ่ครับพี่น้องถ้าเป็นจุ่มกันแบบนี้ อายุหัวเดียวๆจะใหญ่นี่ครับ การทำงานของมือนี้ก็จะมาถอดท่อพี่น้อง ท่อน้ำนี่เพิ่นจะวางยาวเลยนะครับพี่น้องนี่ ยาวเป็นร่องไปนะครับ นับทั้งนี้หกร่องนะครับ หกร่องก็จะวางเป็นท่อเป็นท่อไปนะครับหัวสติงเกอร์ ก็คือว่าถอดออกนะครับเพิ่นจะมาเก็บเกี่ยวแล้วหัวหน้าเพิ่นให้มาถอดรวมกันไว้สามท่อครับพี่น้อง ถอดแล้วก็ยกมากองกันไว้สามท่อแบบนี้ครับพี่น้องนี่นี่ครับ เดี๋ยวรอให้เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วค่อยจะมาเอาออกนะครับ ค่อยจะมาเอาท่อออก คือว่าต้อมท่อไว้ครับพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็น หัวที่ว่ามัจเจล่าครับพี่น้องที่โผล่ขึ้นมานะครับ เป็นขอต่อโผล่ขึ้นมาใส่สติงเกอร์ครับพี่น้องก็จะถอดออกครับ หัวสติงเกอร์ถอดออก เวลาเขาไปวางไหม แต่ว่าหอนย้ำมาเก็บตัวนี้ก็จะถอดแยกขอต่อนี่ก็จะแยกออกขึ้นครับพี่น้องจะเหลือแต่ท่อล้วนๆครับพี่น้อง พูดครับจะไปวางไว้พุ่นบานท่อ แต่ว่าตอนนี้มันถอดยังไม่ได้ครับพี่น้อง ถอดออกยังไม่ได้ก็ต้องวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับพี่น้องร้อยเพิ่นเก็บเกี่ยวก่อนคือว่ารถเข้ามาบ่ได้ครับ รถไถเขาเข้ามาบ่ได้เบิ่งครับพี่น้อง จนซ้อนหลาย นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับ งานที่ว่าเลือกบ่ได้พี่น้อง นายจ้างมันเฮ็ดหยังก็ต้องได้เฮ็ดนำเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง ฝั่งนี้มันจะเห็นหัวหลายจักหน่อยครับพี่น้องฝั่งนี้ตามที่ผมถอดทอออกมานะครับ ที่ว่าเห็นใบเหี่ยวๆนี่เพิ่นจะฉีดยานะครับพี่น้องนี่ครับใบมันเป็นเหี่ยวๆนะครับ คือว่าเอาไปกินบ่ได้นะครับแต่กินหัวได้อยู่ เพิ่นจะฉีดยาพี่น้องคือว่าถอดระบบน้ำออกแล้ว ก็ฉีดยาให้ใบเพิ่นเหี่ยวให้ใบเพิ่นแห้ง คล้ายๆกับว่าเฮ็ดให้เพิ่นตายนะครับพี่น้องใบเพิ่นแห้งแล้วเพิ่นก็จะเก็บเอาหัวมันนะครับพี่น้อง งดน้ำพี่น้องงดน้ำนะครับ งดให้น้ำนะครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นลมไปทางเดียวกันตอนซ้อนบ่ครับ นี่ครับ หัวหอมใหญ่อาดเบิ่งครับพี่น้อง ตอนซ้อนหลาย นี่ครับ เป็นแถวนะครับมันจะปลูกอยู่หกแถวครับสำหรับ ร่องหนึ่งครับเบิ่งครับ ต้นซ้อนบ่ครับพี่น้องหัวหอมใหญ่ อืม เดี๋ยวพ่อหัวใหญ่เดี๋ยวพาพี่พ่อน้องเบิ่ง มันก็มีอยู่ครับนี่ครับคือยังหัวนี่ครับผมว่ามันเกือบเครื่องโลได้ครับใหญ่แห้งอีหลีสามหัวนี่ ครับหัวไหนอีกครับ จะรุ่นนี้หลายครับพี่น้องหัวหอม ครับ โอ้ผู้ใดมาถอนไว้เนาะบัดนี่ แม่นด็อกเตอร์เพิ่นมาลองเบิ่งหรือว่ามีคนมาลักบ่ครับพี่น้องนี่ <laughs> นี่ครับเพิ่นถอนไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นมาลองเบิ่งครับพี่น้องนี่บ่น่าจะลักถ้าลักถ้าเป็นคนมาลักนี่คือเพิ่นเอาไปแล้ว ด็อกเตอร์เพิ่นจะมาลองเช็คเบิ่งมาถอนเบิ่งว่ามันจะถอนง่ายบ่ แล้วก็เอาหัวหอมไปตรวจไปเช็คเบิ่งว่าจะจะได้เวลาเก็บเกี่ยว ไปจังสี่นะครับพี่น้องอายุเพิ่นได้แล้วจังสี่นะครับนี่ครับเพิ่นจะมาถอนรองไว้ครับพี่น้องการถอนก็จะแบบนี้พี่น้องจะใส่ขนถอนครับ ใส่ขนถอนแล้วก็จะมาตัดครับพี่น้อง ตัดออกแล้วก็ใส่บล็อกนะครับใส่บล็อก ส่งโรงงานครับพี่น้องนะครับ เป็นตัวอ่อนซ้อนลายสำหรับหอมหัวใหญ่ ก็จะถอดไว้แบบนี้นะครับพี่น้องสามท่อเอามารวมกันไว้ นะครับ สามท่อเอามารวมกันไว้แบบนี้นะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงไปครับพี่น้อง อยู่แถวขี้บูดผมนี่ก็บ่อึดอยู่อึดกินนะครับตามฤดูกาล หนาหอมหัวใหญ่ก็มีหอมให้เก็บครับพี่น้อง แต่เขาจะเอาไปกินก็ได้อยู่ครับตอนนี้แต่เขาก็บ่เอาไปหลายครับ แต่ว่าเวลาเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วมันเหลือนี่เขามาเก็บเอานี่หลายบันไดก็เอาไปรถเพิ่นบ่แพงครับพี่น้องป๊าด พี่น้องผมจะถอนให้เบิ่งบัด หัวนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ หัวนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่เดี๋ยวผมถอนให้เบิ่งครับพี่น้องแต่ว่าย่างไปอาจจะพอหัวใหญ่กว่านี้ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับหัวหอม ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้อง ผมว่าสองหัวนี่โลหนึ่งบ่อยู่ครับพี่น้องนี่ ใหญ่แหง ครับสองหัวกิโลนะครับใหญ่ครับ แต่ว่าหอมหัวใหญ่นี่จะแน่นครับพี่น้อง เอเป็นพันพันนี่จะแน่น พันหยอดเมล็ดนะครับเพราะเพิ่นใส่ระยะเวลากัน การปลูกการดูแลของเพิ่นนี่โดนครับพี่น้องใส่เมล็ดหยอดนี่หกเดือน หกเดือนเขาจะเก็บผลผลิตนะครับ เพิ่นจะหัวแน่นแน่นแห้งคือว่า จะเก็บไว้ได้โดนนะครับเก็บเก็บไว้ได้ข้ามปีครับสำหรับพันธุ์นี้ เพิ่นจะปล่อยงดน้ำแล้วก็ปล่อยให้ใบมันแห้งเบิดนะครับพี่น้องนี่เพิ่นค่อยจะมาเก็บ สำหรับหอมป๊าดเอาอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นซ้อนมาครับสองหัวนี่ก็บ่แม่นน้อยๆพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เป็นตะออนซ้อนหลาย แต่บ้านเฮาเฮ็ดได้แบบนี้ก็ดีพี่น้องสองหัวกิโลเลยนะครับ สำหรับหอมหัวใหญ่ ครับ หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องครับ ไล่หัวหอมนี่แหละครับแรงงานไทยเฮา นายจ้างเพิ่นเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดนะครับสำหรับขี้บุตรผมก็เฮ็ดหลายอย่างครับพี่น้องมีหลาย ไอ้ งานนะครับสวนอินทผลัมสวนมะม่วงนะครับ อะโวคาโดกับบ่หลายครับนิดหน่อยอะโวคาโดลิ้นจี่ หอมหัวใหญ่ปลูกข้าวปลูกแตงโมปลูกข้าวโพด โอ้หลายอย่างพี่น้อง ก็มีไอ้ทูบีดแต่ว่าทูบีดนี่พวกผมจะดูแลแต่ว่าเอามากินได้แต่ว่าบ่ได้เก็บเกี่ยวของเพิ่น ก็จะวางระบบน้ำคือกันกับหอมนี่แหละครับพี่น้อง หอมนี่ก็ดูแล ดูแลให้เพิ่นระบบน้ำให้เพิ่นนะครับเวลาหอดเวลาเก็บเกี่ยวกับมันมาถอดท่อน้ำออกให้เพิ่น แต่กับบ่แน่ครับปีนี้ คนไทยหลายครับในคิบุต อาจจะ อาจจะได้มาถอนพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็น กับบ่แน่เพิ่นอาจจะจ้างแขกหรือว่าเป็นคนไทยของเพิ่นมามาถอนเองนะครับ ถ้าพวกผมบ่มีงานก็อาจจะได้มาซอยแต่ว่าส่วนมากบ่ได้มาครับพี่น้องบ่ได้มาถอนซอยเพิ่น เพิ่นจะหาคนจ้างคนมาเองนะครับ นี่ครับคือว่าตามนายจ้างนะครับถ้าไปสวนบักม่วงก็บ่ได้ครับมันเละแห้ง รถก็แล่นบ่ได้เป็นห้อยครับพี่น้องมื้อนี้ ต้องรอเบิ่งวันอาทิตย์หัวหน้าว่ารอเช็คเบิ่งอีกสองมื้อครับพี่น้อง อีกสองมื้อว่าดินจะแห้งบ่ ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับพี่น้องฝนตกสองมื้อครับเพิ่งหยุด รอเช็คเบิ่งนะครับว่าจะแห้งบ่แห้ง ถ้าเกิดว่ามันแห้งก็สามารถไปเฮ็ดได้เพิ่นก็จะหางานเฮ็ดอยู่ปากม่วงนะครับ ถ้าบ่มีก็แบ่งกันมาเฮ็ดแบบนี้นะครับพี่น้องซอยกันทั้งหัวหอม ทั้งสวน นี่ก็ต้องใส่เกิบบูทนะครับพี่น้องเกิบรองเท้าที่ว่า ต้องใส่รองเท้าบูทครับพี่น้องเฮ็ดงานนี่ขี้ตมหลายพี่น้องบ้านเนี่ย ขี้ตมหลายเปียกเบิดนะครับพี่น้องมึงครับ ยังทันได้แห้งอยู่ครับน้ำใบน้ำหยังนี่ ปลาหอมนะครับ กาสิประมาณนี้นะครับสำหรับ การทำงานมื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดแบบนี้แหละครับพี่น้องแต่ว่า ตัวนี้แล้วๆครับพี่น้องแล้วๆก็กินข้าวกินน้ำ พักรอ โทรหาหัวหน้าอีกเทื่อนึงครับนี่ครับเอามากวางไว้โทรหาหัวหน้าอีกเทื่อนึงว่า เพิ่นจะไปเฮ็ดหยังต่อนะครับพี่น้อง เพิ่นก็จะหางานที่ว่าสามารถที่เฮ็ดได้นะครับเฮ็ด ที่ว่าตมมันบ่หลายแล้วก็เฮ็ดได้นะครับ ถ้างานที่ว่าเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็จะบ่ให้เฮ็ดก็คือว่าต้องหยุดครับพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้ขี้ตมหลาย ตมแห้งนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับ ก็ตามที่นายจ้างเพิ่นสั่งแหละครับพี่น้องอันใดเฮ็ดบ่ได้ก็บอกเพิ่น เฮาก็บ่ต้องไปฝืนนะครับ อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้บังคับถึงขนาดนั้นนะครับ คือว่าเฮาก็มาเช็คเบิ่งมาเฮ็ดเบิ่งว่าเออมันเฮ็ดยากอีหลีก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ให้เซาเฮือนครับพี่น้องนอกจากว่า มันจะจำเป็นอีหลีเพิ่นยังสิขอร้องให้เฮามาเฮ็ดนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นตอนซ้อนหลายครับสำหรับหอมหัวใหญ่ไร่นี่ครับพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆงามๆนี่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ หอมหัวใหญ่ร้อยกว่าไร่ครับพี่น้อง ผมว่าเกือบสองร้อยไร่บ่อยู่ครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องครับ